เย่
เย้
เย่
แหวะ
ยิ้มหวานสิยิ้มหวานให้พี่สิแห่
โอ้ ย
จ๋า ไหน ไหนอ่ะ
หอยเหรอ
เอาสิ เขาใช้แต่ป้าเอาปางทำไมไม่เอาอ่ะ
ปางก็หยิบไปพี่เอา
เนี่ยเอา
เออที่เอา
น่ะ
เอา ไปอ่ะ
หอย
โอ้เหยียบนะ
อุ้ย
นู่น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 
อุ้ย
นางปังเตะมันไปนอกบ้านเลย
อุ้ย ดูอย่าโต๊ะของได้เอาติ๊กตัง
เออ เออ
ไป
อุ้ยเหยียบแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อุ้ยเหยียบแล้ว
อย่าไปอย่าไปเหยียบไปใกล้น้อง
นู่นไง
เหยียบแล้ว
นู่นไง
ก่อนเอาผ้าเก็บก่อน
น้องอาปัง ขี่ม้ากันกล้วยให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ก่อนนะคะ
น้องอาปังขี่ม้ากันกล้วยให้พี่ดูหน่อยน้องอาปังน้องอาปัง
เขาอยู่นี่จะไปไหนนะปาง
จ๋า
ปาง
นี่ไง
ปางมานี่
เนี่ย
เร็ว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 
ตัวอะไรเนี่ย
ให้ท่า
ตัวอะไร ตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ยเอานี่ดูนะ ดูนะดูนะ
นั่นนั่น โอ้ย
อ้าว ตัวอะไร
พี่อย่าไปนั่นมัน
หอย
ปล่อยนะให้น้องดู
หอย
ปล่อยไว้ให้น้องดู
ปางว่าสิหอยเวลามันโอ้โหเล่นใหญ่เลยเอาเข้าไป
แบบนี้ห้ามทำตามนะครับ
no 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 เดินไปไหน ไปไหนคะมะปรางเปรี้ยว
ยืดยืด น้องปัง น้องปัง
ปางปางหันหน้าตรงนี้เอ๊บเออ
อุ้ยใครปูเสือให้คะ ฮะ ใครปูเสือให้คะ โอ้โห
อ่า
ขยะ อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะลูก
อ่ะอ่ะ
อ่า
ผมมันอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
แย่อย่าตัดตั้งหน้าให้กันในเบิร์ดนะคุณแม่อย่าเอาผมมาเตยนะที่นั่นนี่
เออ อุ้ยตาหลวงหลานก็แม่อุ้ยตรง
นี่กันเลยยังไม่ตัดให้เขาเตีย
นี่อ่ะอ่ะก่อนนะ
ป้าพัดไปทิ้งอ่ะก่อนลูก
เอาอ่ะอ่ะไปทิ้งก่อน อ่ะไปทิ้งก่อนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายป้าพัดเร็ว
บาย
บายหรือยัง
ให้ได้ดิ
บาย มองอย่า
ยังไม่
โอเคหยุดหยุด
ไปถึง
ไป ตัวมอมแมม
ถ่ายคลิปวิดีโอ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
น้องหลอดจะช็อต ถ่าย
นั่นเป้าหมายดู ดูเป้าหมาย ดู ดูสิน่ะ ความไม่สนน่ะ เอาไปหาแมวเหรอ เอาแมวนะ
ไม่มีแมว
มีแต่สิงโต นั่น
อะไรจริงจ้ะ
นั่นคุณยายถามตกลงจะกิน
ใช่ครับ
เออ
กีวีกีวีน้องฟังพูด น้องฟังอยากกินเท้า
No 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 no. พอก่อนเหนื่อย เหนื่อยแล้วค่ะพี่ ดู พี่ดูกางเกงนะพี่ดูดิ สวัสดีค่ะ พี่ฟ้าใส พี่อันดา เอาทำน่ารักกันเร็วทำน่ารักให้พี่ พี่ก็จะถ่ายรูปไปน่ารักเร็ว น่ารัก เอ๊ะเบลยัง น่า
เออน้องฟัง
น น่าน่า ไปลุย ลุย
เล่นได้
ปัง no no
เอา ขี้ดิดมา
เออ no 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 no
อีกแล้ว
อ่าจะเอาไปปิดแล้วนะนะพี่
ฉาก ฉาก ตลก
พอได้ยังป่ะ
No, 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 no.
ไม่เอาแล้วค่ะเกา
ถ่ายคลิปวิดีโอตามติด
ขออนุญาตไปอาบน้ำได้แล้วนะคะพี่ฟ้าใส
ค่ะ
ตอนนี้หนูมอมแมมแย่แล้วค่ะ
แต่พี่อยากให้น้องเล่นกันเพราะว่ามันวุ่นวายแล้วก็สนุก
หนูกางเกงมันก็หลุดไอ้นี้มันหลุดอยู่เรื่อยเลย ขออนุญาตไปอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
ไปไปอาบน้ำละ
โอเคพี่ไข่
เออ เออแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะคะ
กดปิดเลย